สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับผม เจอกันทุกวันนะครับผมกับเกม Poke Saga นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบสี่ เดือน ห้า กันนะครับ วันนี้จะมีสภาพอากาศอะไรเรามาดูกันเลย สำหรับวันนี้ก็จะมีสองสภาพอากาศนะครับผม ช่วงแรกจะเป็นหิมะตกหนักช่วง เก้านาฬิกาสิบสาม ถึง สิบนาฬิกาสิบสาม ช่วงต่อไปจะเป็นหมอกทึบนะครับผม ช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะครับ เข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับผม เริ่มต้นที่เขตจับระดับต่ำเลยครับ สภาพอากาศหมอกทึบนะครับผม โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เรามาดูกันต่อในสภาพอากาศหิมะตกหนักนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เราย้ายมาที่เขตจับระดับสูงกันเลยดีกว่าครับ ลงมาที่สภาพอากาศหมอกทึบเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม มาดูกันต่อในสภาพอากาศหิมะตกหนักเลยครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย